ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มเอา บาวมายากลนะครับ และเราก็อยู่ใน ID รองนะครับ และเราก็จะสุ่มเลยนะครับ เพราะว่า ID หลักผมไม่มีเพชรในการสุ่มต่อแล้วนะครับ ผมก็ไม่พูดมากนะครับ กดสุ่มไปเลยนะครับ นะครับผมก็จะสุ่มไปรัวๆเลยนะครับ เฮ้ยได้บาวล็อกนะครับโอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ เลยสุ่มไปเลยครับโอ้โห ไม่ได้เลยนะครับผมยังมีตั๋วอยู่แล้วก็มีเพชรอยู่นะครับ นี่ครับเราสุ่มไปอีกแล้วนะครับโอ้โหได้8ดาวนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เรายังเหลืออีก2ครั้งนะครับ ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเรายังมีอีกเพชรอีกอยู่นะครับผมก็จะยัดไปเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้ผมก็จะไม่กดข้ามนะครับเพื่อเป็นการสิริมงคลนะครับ ตัวแรก เฮ้ยไม่ตึงครับตัวนี้มันไม่ตึงเลย โอ้ย โอ้ย เฮีย ไม่ได้นะครับเราก็สุ่มไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยผมว่าที่ GM เอาตู้แสงมืดพวกนี้มานะครับผม มันก็น่าจะมีประเด็นอยู่2หลักนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ย GM ก็น่าจะเอาเข้ามาเพื่อที่จะ ตัดรูบี้หรือว่าตัดตั๋วในการสุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่า GM จะตัด ไปทำไมนะครับโคโลโบน่ามันอาจจะเก่งก็ได้หรือว่าอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือ การที่มันมาแบบนี้นะครับก็ถ้าหากเราพลาดไปแล้วมันก็จะพลาดไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมีแต่ตัวที่ กากๆนะครับ ซึ่งโคโลโบน่ามันอาจจะกากก็ได้ถ้าหากเราพลาด ตู้แสงมืดนี้ไปนะครับมันอาจจะ ไม่กลับมาอีกแล้วก็ได้นะครับผมหรือว่า GM อาจจะ nerf มันนะครับก็เลยเอามา สุ่มนะครับสุ่มเล่นๆ ผมว่ามันก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่มันเอามาแบบนี้เนี่ยโคโลโบน่ามันอาจจะมีอะไรที่ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไร ยืนยันได้นะครับอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่คิดขึ้นมาเองนะครับก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็สุ่มไม่ได้แล้วนะครับผมก็จะ ลา ทุกคนไปณที่นี้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ